ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคนนะครับ มาดูตัวนี้นะครับ มันเป็นหัวข้อ นะครับหัวข้อ ก็คือ อขอ สามจุดสองสอง นะครับเขียนด้วยนะครับ อขอ สามจุดสองทับสองอ่า นะครับนะครับทับสองทับสองนะครับ อ่า สามจุดสองสอง นะครับ ก็เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้คุณครูถ่ายเอกสารให้ทุกคนนะมีทุกคนนะนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับจากการสำรวจนะครับจากการสำรวจ ราคาน้ำมันดีเซลนะครับดีเซลในวันหนึ่งพบว่าราคาน้ำมันดีเซลลิตรละสามสิบบาท เขียนตารางแสดงปริมาณและ ราคาน้ำมันบางส่วนได้ดังนี้นะครับ ก็คือเขาบอกว่าปริมาณน้ำมัน น้ำมันเป็นลิตรนะครับเป็นลิตรและราคาเป็นบาทราคาน้ำมันเป็นบาท เขาบอกว่าหนึ่งลิตร นะครับหนึ่งลิตร หนึ่งลิตรสามสิบบาท สองลิตรหกสิบบาท สามลิตรก็ต้อง เก้าสิบบาทนะครับ สี่ลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ห้าลิตรก็หนึ่งร้อยห้าสิบ หกลิตร อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ จงเขียน จงเขียนคู่กราฟ จงเขียนคู่อันดับ ซึ่งสมาชิกตัวที่หนึ่งแสดงปริมาณน้ำมันเป็นลิตรนะครับแสดงปริมาณน้ำมันเป็นลิตรตัวที่หนึ่งนะ และสมาชิกตัวที่สอง แสดงราคาเป็นบาทเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณน้ำมันและราคาดังนี้นะครับอ่าวิธีทำนะครับ จากตาราง เขียนคู่อันดับนะครับ เราก็มาเขียนคู่อันดับก่อน เขียนคู่อันดับ เขียนคู่อันดับ แสดงความสัมพันธ์ แสดงความสัมพันธ์ ระหว่างปริมาณน้ำมัน ปริมาณน้ำมัน เป็นลิตรและราคาเป็นบาท และ ราคา เป็นบาท ดังนี้ ได้ดังนี้ นี่อ่านะครับ แล้วก็คือคู่อันดับ หนึ่งสามสิบเนาะ ต่อไปคู่อันดับสอง หกสิบ ต่อมาคู่คือคู่อันดับสาม เก้าสิบ ต่อมาคู่อันดับ สี่ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ต่อมาคู่อันดับ ห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อมาคู่อันดับ หก หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบอ่าหมดละนะครับ อ่าก็คราวนี้เมื่อเราเขียนคู่อันดับแล้วก็กำหนดแกน x แกน y นะครับให้แทนอะไรนะครับ คุณครูก็เลยว่าให้ อ่าแกน x แทน แทนอะไรดี แทน แทนปริมาณน้ำมันเนาะ แทนปริมาณน้ำมัน น้ำมันหน่วยเป็นลิตรนะครับเป็นลิตร และแกน y อ่าและแกน y อ่าแทน แทน ราคานะครับ ราคาน้ำมันเป็นบาทนะครับ ราคาน้ำมัน เป็นบาทนะครับเป็นบาทนะครับ อ่าก็แทนไป อ่ามาดู แล้วก็เขียนตามนี้นะครับ เขียนลงไป อ่า อ่า นะครับ ตัวนี้แกน x ก็แทน แทนปริมาณปริมาณน้ำมันนะครับ ปริมาณ อ่า น้ำมัน หน่วยเป็นลิตร นี่คือแกน x เนาะ แกน y เราก็ไม่ต้องเขียนแกนก็ได้เราก็เขียนธรรมดาเนาะไม่ต้องเขียนแกนหรอก อ่าแกน y แทน ราคา น้ำมัน หน่วยเป็นบาทนะครับหน่วยเป็นบาทเนาะ แล้วก็คือถ้า อืม แบ่งเป็นสเกลหนึ่งลิตรสองลิตร สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด อืม เก้าไป อ่าคราวนี้มาดูแกน y นี่แกน y เจ้าปัญหา อ่านักเรียนจะสังเกตว่ามันเป็นไงมันเพิ่มขึ้นทีละ สามสิบแล้วก็แบ่งสเกลทีละสามสิบไปเลยนะครับทีละสามสิบ คือสามสิบ หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสิบ อ่าสองร้อยสี่สิบ สองร้อยเจ็ดสิบนะครับนี่แล้วก็แบ่งไปนะครับ อ่าคราวนี้ก็มาแทนคู่ดับนะครับแทนคู่ดับ มาดูคู่อันดับแรก สีแดงเนาะสีชมพูสีแดงนี้ก็ได้อ่ะ คู่อันดับแรกก็คือหนึ่งสามสิบ อ่า x เป็นหนึ่ง y เป็นสามสิบอยู่ใน หนึ่ง สามสิบอยู่นี่ นะครับ ตัวนี้คือคู่อันดับแรก หนึ่ง สามสิบนะครับหนึ่ง สามสิบ ต่อมาคือสอง หกสิบ x เป็นสอง y เป็นหกสิบนะครับ สอง หกสิบ เนาะ ต่อมาคือสาม เก้าสิบ x เป็นสาม y เป็นเก้าสิบ นะครับ สาม เก้าสิบ ต่อมาคือสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ x เป็นสี่ y เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ ห้า หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ x เป็นห้า y เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับอ่า หก หนึ่งร้อยแปดสิบ x เป็นหก y เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนี่อยู่นี่ อ่าเห็นว่าเป็นยังไง นะครับ เป็นดังนี้นะครับเป็นจุดดังนี้เนาะจุดดังนี้ อ่ามาดูตอบคำถาม ตอบคำถามนะครับ เขาบอกว่าจงหาว่า จงหาว่า จงหาราคาน้ำมันตามปริมาณน้ำมันที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะครับ อ่า อันดับแรก ลองดูความสัมพันธ์ก่อนนะครับความสัมพันธ์ก่อน ว่ามันมีลักษณะเป็นยังไง เป็นลักษณะเป็นเส้นตรงนะครับเป็นเส้นตรงเนาะ เป็นเส้นตรงนะครับ ก็ลากไปแบบนี้ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับลากไป ถือช่างใช้ไม้บรรทัดนะครับคุณครูไม่มี อ่า เมื่อกราฟไปมันก็พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆอ่าประมาณนี้เนาะเป็นเส้นตรงนะครับ อ่าเขาถามว่า อืมเขาถามว่า ราคาน้ำมันสองน้ำมัน สองจุดห้า ลิตรจะราคาเท่าไหร่ก็ไปดูสเกล สองจุดห้า ตัวนี้คือสอง สองจุดห้า ก็คือตัวนี้นะครับ ก็ลากกราฟพุ่งขึ้นไปนะครับ อ่าตัดที่ราคาเลย ตัวนี้คือราคา อ่า เท่าไหร่ อ่า ระหว่าง หกสิบกับเก้าสิบก็คืออะไรครับ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบคือเจ็ดสิบห้า ใช่ไหมเจ็ดสิบห้านะครับเจ็ดสิบห้า ก็ได้คู่อันดับคือ อืม อ่า คืออะไรคือเจ็ดสิบห้าใช่ไหม อ่าเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ ทีนี้ก็คือ สองจุดห้า เจ็ดสิบห้านะครับ สองจุดห้า เจ็ดสิบห้าบาทก็คือเจ็ดสิบห้าบาท บาท ถ้า หกจุดห้า ลิตรล่ะ หกจุดห้า ลิตรก็ดูตรงนี้ตัวนี้หกตัวนี้ หกจุดห้า เนาะ หกจุดห้า ก็ไล่ขึ้นไป ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือ พิกัด หกจุดห้า อะไร อยู่ระหว่าง สอง หนึ่งร้อยแปดสิบกับสองร้อย สิบก็คือวิ่งขึ้นเป็นทีละสิบห้าครึ่งหนึ่ง ก็ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า อ่าก็เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท อ่า น้ำมันแปดลิตรราคาอ่าดูช่องแปดลิตรนะครับแปดลิตร อ่า สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้นะครับตัวนี้ตัดกับอะไร สองร้อยสี่สิบเนาะ ก็คือคู่อันดับแปด สองร้อยสี่สิบนะครับ แปด สองร้อยสี่สิบ ก็เป็นสองร้อยสี่สิบบาท อ่ะ สองจงหาปริมาณน้ำมันตามราคาน้ำมันที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะครับ เงินหนึ่งร้อยห้าบาทจะได้น้ำมันเท่าไหร่อ่าก็มาดูช่องเงินช่องอะไรแกน y ใช่ไหม หนึ่งร้อยห้าบาทก็อยู่ช่อง นี้ใช่ไหมหนึ่งร้อยห้าบาทช่องนี้ ก็จะได้น้ำมันเท่าไหร่ อ่าเป็น อะไร สามจุดห้า ลิตรใช่ไหม คู่อันดับคือ สามจุดห้า หนึ่งร้อยห้า บาท นะครับ ก็คือ สามจุดห้า ลิตร นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้นี่ สามสิบห้าบาทมันตรงกับอะไร ตรงกับ สี่จุดห้า ลิตรนะครับ สี่จุดห้า ลิตร สองร้อยสิบบาท ตรงกับอะไรสองร้อยสิบบาท ตรงนี้นะครับตรงนี้ ก็คือได้ เจ็ดลิตร เนาะ ใช่ไหม เจ็ดลิตร หรือยังไง เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดอ่าใช่เจ็ดลิตรนะครับ นะครับนี่ ก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยโอเคหน้านี้ผ่านนะครับ อืมอ้าวมาแบบฝึกหัดได้ยังไง อืมหน้าแปดอ่าแบบฝึกหัดบอกว่าแบบฝึกหัด อ่าจงเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณในแต่ละข้อต่อไปนี้นะครับอ่า นี่ก็ไม่ยากนะครับไม่ยาก อ่า ไอศกรีม ไอศกรีมแตงไทยอ่าหน่วยเป็นลูกกับราคาเป็นบาทเนาะ อ่า ไอศกรีม รสแตงไทยอ่าเป็นลูกเนาะ กับราคาเป็นบาทอ่าให้กำหนดให้เป็นอะไร แกน x แทนอะไรดีอ่าลากแกนก่อน ให้แกน x แทน อ่าไอศกรีมเนาะ ไอศกรีมรสแตงไทย อ่าไอศกรีมรสแตงไทย อ่าหน่วยเป็นลูกเนาะหน่วยเป็นลูก ไอแกน y แทนราคาเป็นบาทนะครับราคา บาทเนาะ อ่าก็ มาดูกันนะครับ มาดูกันว่ามัน อ่าคุณครูอาจจะวาดไม่ตรงก็ไม่เป็นไร นะครับไม่เป็นไร ราคาเป็นบาทเนาะ แล้วก็แบ่งสเกลไป แบ่งสเกล นะครับ ตัวนี้ก็สเกลคร่าวๆเนาะสเกลคร่าวๆ โอเคนะครับโอเค เรามาดูคู่ดับนะครับไอติม เราเขียนคู่ดับก็คือหนึ่งสิบเนาะไอติมหนึ่งลูกราคาสิบบาท ต่อมาสองลูกราคาสิบห้าบาท สามลูกราคา ยี่สิบ สี่ลูกราคายี่สิบห้า อ้าว โอ้ อ่าห้าลูกราคา สามสิบอ่ะ ค่าแรกเราก็กำหนดก่อนว่าจะเราแบ่งสเกลไปที่อะไร ดูช่อง มากที่สุดกับช่องน้อยที่สุดนะครับ สเกลมันแบ่งเป็นห้าช่องนะครับห้าช่อง อ่าตัวนี้ก็แบ่งเป็น แบ่งทีละห้าเหมือนกันนะครับแบ่งทีละห้าเหมือนกัน อ่าตัวนี้แทนจำนวนลูกเนาะอ่าลูกที่หนึ่งลูกที่สอง สามสี่ห้าหกอ่าเจ็ดอ่าพอแค่นี้ อ่าตัวนี้ก็แบ่งทีละห้าสเกล สเกลราคานี่ห้าสิบ สิบห้ายี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบสามสิบห้า สี่สิบเนาะอ่าก็แบ่งประมาณนี้ก็ได้ ก็มาพอดกราฟ มาพอดกราฟลงจุดนะครับ พอดกราฟนะครับ อ่ามาดู ถ้าหนึ่งลูกราคาสิบบาทก็คู่ดับหนึ่งสิบนะครับ x เป็นหนึ่ง y เป็นสิบนะ ตัวนี้คือพิกัดคู่ดับหนึ่งสิบเนาะ หนึ่งสิบ x เป็นสอง y เป็นยี่สิบ x เป็นสอง y เป็นสิบห้าผิด สอง สิบห้า อ่า สาม ยี่สิบ x เป็นสาม y เป็นยี่สิบ อืม x เป็นสี่ y ยี่สิบห้า x เป็นสี่ y ยี่สิบห้านี่ ยี่สิบห้า x เป็นสี่ y เป็นยี่สิบห้าเนาะ อ่า x เป็นห้า y เป็นสามสิบ x เป็นห้า y เป็นสามสิบก็อยู่ตรงนี้ นะครับ สามสิบนะครับ อ่ามันก็จะเป็นความสัมพันธ์เชิงเส้นตรงเนาะ อ่าเขาก็ถามว่าอยากทราบว่าถ้าซื้อไอศกรีมแปดลูกต้องจ่ายเงินเท่าไหร่เออ เราก็ลองพอดดูนะครับพอด มาดูลอง ลองเขียนมันเป็น ความสัมพันธ์เป็นเชิงเส้นดูนะครับเชิงเส้นดูนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ยาก ก็ลองดูเชิงเส้น มันก็จะไล่เป็นเส้นตรงเนาะ อ่าเป็นเท่าไหร่ ก็ดูนะครับดู แปดลูกดูที่แปด แปดลูกก็ให้ดูแกน x นะครับแกน x อ่ะเขียนไว้แปดตรงนี้แปดไล่มาดูนะครับไล่มา ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ อ่าสี่สิบห้าใช่ไหม สี่สิบห้า คือคู่อันดับแปดสี่สิบห้า สี่สิบห้าเนาะ ก็ สี่สิบห้าบาทก็เขียนลงไป บาทนะครับ ถ้ามีเงินห้าสิบบาท จะต้องได้ไอติมกี่ก้อนอ่าก็ ดูช่องช่องราคานะครับตัดมาได้กี่ก้อน ก็มาดูว่าได้ แล้วทั้งหมด เก้าก้อนก็เขียนลงไป เก้าก้อนนะครับจบ โอเคนะครับ ข้อสองนะครับข้อสอง อ่าน้ำในถังนะครับ ถังน้ำของโรงเรียนนะครับถังน้ำของโรงเรียนมีความจุสี่ร้อยลิตร อ่าเมื่อเปิดน้ำ อะไร เมื่อเปิดพูดผิดเมื่อเปิดน้ำออกจากถัง อ่าเพื่อนำไปใช้ อ่า ใช้ รดน้ำแปลงสวนผักตัวนี้แก้ผิดเป็นตัวเด็กนะ รดน้ำแปลงสวนผัก สวนครัวพบว่าปริมาณน้ำที่เหลือในถังเมื่อเวลาผ่านไปเป็นนาทีเป็นดังนี้นะครับเป็นดังนี้ เขาบอกว่า เวลาผ่านไป ศูนย์นาทีอ่าสี่ร้อยลิตรแสดงว่า ศูนย์นาทีคือยังไม่เปิดน้ำนะครับน้ำเต็มอยู่ หนึ่งนาทีเหลือ สามร้อยหกสิบลิตรสองนาทีสามร้อยยี่สิบ สามนาทีสองร้อยแปดสิบ สี่นาที สองร้อยสี่สิบ ห้านาทีสองร้อย หกนาทีหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ จงเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างเวลาที่ผ่านไปและปริมาณน้ำที่เหลือในถัง อ่าเวลาที่ผ่านไปและปริมาณน้ำเหลือในถัง อ่าก็ ลงเส้นก่อนอันดับแรกนะครับ สร้างแกน x แกน y ก่อนนะครับ อืม อ่า ก็สร้างมานะครับ เดี๋ยวดูดู เขียนไม่สวยเลย สเกลนะครับสเกล สร้างเป็นสเกลก่อนนะครับ ให้ x แทนอะไรดี x แทน เวลาเนาะเวลา แกน x แทนเวลาอืม แกน y แทนปริมาณน้ำนะครับ y ขอเขียนเป็น y ใหญ่ แล้วกัน y ใหญ่นะครับ ตัวนี้คือ x คือปริมาณน้ำ x คือเวลาพูดผิด เวลา ที่ผ่านไปนะครับผ่านไป เป็นนาทีนะครับเป็นนาที อ่า y คือปริมาณน้ำ ที่เหลือ ใน ถัง เป็นลิตรนะครับเป็นลิตรอ่า ปริมาณน้ำที่เหลือในถังนะครับต้องต้องฟังด้วยนะเขียนอาจจะไม่รู้เรื่อง นะครับเอามาพอดกราฟกันนะครับมาพอดกราฟกันเอามาดู ขอขอลงนี่ก่อน เอามาดูสเกลสเกลก่อน ตัวนี้ อ่ามันทีละ อ่า ทีละหนึ่งช่องเนาะ อ่าเวลานะครับ หกเจ็ดแปด อ่าเก้าสิบนะครับสิบเอ็ดสิบสองอ่ะ เอามาดูคราวนี้ปัญหาคือแกน y นะครับแกนตั้งนะครับแกนตั้ง เราจะ ทำยังไง เวลาปริมาณน้ำนะครับ ก็มาดูก่อนว่า เราจะทำกราฟย่อนะครับมันมันห่างกันที่ได้สี่สิบพวกนี้สี่สิบ นะครับสี่สิบ คีย์อันนี้ อ่าก็มาเริ่มต้นที่ ศูนย์ดูอ่ะศูนย์ ศูนย์ สิบ สี่สิบอ่าสี่ร้อยพอดีอ่ะ สี่สิบอ่ะศูนย์ สี่สิบ แปดสิบ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ สองร้อย สองร้อยสี่สิบ อ่า อ่าใช่ป่ะ สองร้อยแปดสิบอ่ะ อะไรเนี่ย ให้ดูพี่ เอา อ่า เอา สองร้อยสี่สิบสองร้อยแปดสิบ สามร้อยยี่สิบ สามร้อยหกสิบ สี่ร้อย สี่ร้อยอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาพอดกราฟนะครับพอดกราฟ ก็มาดูนะครับ เวลาผ่านไป อ่า ศูนย์อ่าศูนย์ ศูนย์นาทีอ่าเหลือสี่ร้อยใช่ไหมอ่าพูดผิด สี่ร้อยก็คือ x เป็นศูนย์ y เป็นสี่ร้อยนี่ ตัวนี้คือพิกัดศูนย์ สี่ร้อยเนาะ ศูนย์ สี่ร้อยนะอยู่ตรงนี้นะ อ่าต่อมาเวลาผ่านไปหนึ่งนาทีเหลือสามร้อยหกสิบนี่ อ่า หนึ่งนาทีเหลือสามร้อยหกสิบ ต่อมาเวลาผ่านไปสองนาทีเหลือสามร้อยยี่สิบนี่ x เป็นสอง y เป็น อ่าสอง สามร้อยยี่สิบเนาะ ต่อมาเวลาผ่านไปสามนาทีเป็น สองร้อยแปดสิบนะครับ เห็นไหม กราฟมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ เวลาผ่านไปสี่นาทีเป็นสองร้อยสี่สิบ นะครับนี่ สองร้อยสี่สิบ อ่าสี่นาที สองร้อยสี่สิบเนาะอ่ะ เวลาผ่านไปห้านาที เหลือสองร้อย นะครับคูณดับห้า สองร้อย เวลาหกนาที อ่า เหลือหนึ่งร้อยหกสิบนะครับอ่า มาตอบคำถามกันนะครับตอบคำถามกัน อ่าจงตอบคำถามต่อไปนี้นะครับตอบคำถามต่อไปนี้ อ่า ข้อหนึ่งนะครับข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง ก่อนเปิดน้ำออกจากถังในถังมีน้ำอยู่เท่าไหร่ ก่อนเปิดนะครับก่อนเปิดก็คือเวลา ศูนย์นาที ใช่ไหมศูนย์นาทีก็คือเหลือ เท่าไหร่ สี่ร้อยอ่าตอบสี่ร้อยลิตรนะครับสี่ร้อยลิตร อ่าข้อสองนะครับ น้ำจะเหลืออยู่ครึ่งถังเมื่อเวลาผ่านไปเท่าไหร่ คำว่าครึ่งถังก็คือกี่ลิตรเต็มถังสี่ร้อยครึ่งถังก็คือสองร้อยลิตรใช่ไหม สองร้อยลิตรก็มาดูนะครับสองร้อยลิตรสองร้อยลิตรอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นี่ ก็คือเวลาผ่านไปห้านาทีนะครับ ห้านาทีนะครับห้านาที ข้อสามเมื่อเวลาผ่านไปสี่นาทีสามสิบวินาทีก็คือสี่นาทีครึ่ง จะมีน้ำเหลือในถังเท่าไหร่นะครับสี่นาทีครึ่งอ่ะ มาดูต้องสี่นาทีก่อนนะครับสี่นาที สี่นาทีครึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ ก็แสดงว่า อยู่ประมาณ เท่าไหร่ สองร้อย ยี่สิบนะครับสองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบลิตรนะครับ ข้อสี่นะครับข้อสี่ น้ำจะหมดถังเมื่อเวลาผ่านไปกี่วิเอ้ยกี่นาทีพูดผิดกี่นาที อ่าหมดไปก็คือ ต้องเหลือกี่ลิตร ศูนย์ลิตรใช่ไหมอ่าเราก็ลากกราฟมาดูนะครับลากกราฟมาดู กราฟมันก็จะเป็นเส้นตรงนี้ อ่า เป็นเส้นตรงนี้นะครับ อ่า ตัวนี้คือหมดใช่ไหม จุดนี้คือหมดเนาะหมดละ ก็คือ หมดก็คือศูนย์ลิตรนะครับก็ใช้เวลาผ่านไป สิบนาทีใช่ไหม สิบนาทีนะครับ สิบนาที นะครับ อ่าเมื่อเวลาผ่านไปกี่นาทีจะใช้น้ำไปหนึ่งร้อยยี่สิบลิตร ใช้น้ำไปนะครับ ใช้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรแสดงว่าต้องเหลือ เท่าไหร่ เหลือกี่ลิตรก็คือ เอาสี่ร้อยลบกับหนึ่งร้อยยี่สิบเหลือ สองร้อยแปดสิบใช่ไหมอ่าต้องเหลือสองร้อยแปดสิบลิตร ก็คือตัวนี้นะครับสองร้อยแปดสิบลิตรนี่ตรงนี้เนาะ แสดงว่าใช้สามนาทีนะครับ สามนาทีนะครับอ่ะ โอเควันนี้ พอแค่นี้ก่อน ครับ สี่นาทีละ สองสามสี่ พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ